สวัสดีครับ ขณะนี้อยู่ในสวนนะครับ อยู่บริเวณ ต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ วันนี้พามาดูมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ อายุ 2 ปีนะครับ ที่เราปลูกไว้ในสวนครับ ก่อนหน้านั้นนะครับได้เคยถ่ายตอนที่เขาออกดอกอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ เป็นฝักแล้วครับ เป็นฝักอ่อนนะครับ แต่ว่าฝักขนาดใหญ่ขึ้นครับ เมื่อคลิปที่ผ่านมานั้น ได้ถ่ายตอนที่เขาออกดอกแล้วก็ออกฝักอ่อนนะครับ ตอนที่ฝักเขาออกใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ฝักใหญ่แล้วนะครับ ฝักมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ อายุ 2 ปีครับ ปีแรกเขาก็ออกฝักแล้วนะครับ แต่นี้ปีที่ 2 ก็จำนวนฝักก็จะเยอะขึ้น ปีแรกก็ออกไม่กี่ฝักแล้วครับ ปีที่ 2 นี้จำนวนฝักเยอะขึ้นครับ เป็นไม้ผลที่ปลูกง่ายนะครับ ตายยาก นะครับ ดูแลง่ายนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรารดน้ำบ้างนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องของกิ่งก้านสาขานะครับ แล้วก็ดูแลแค่หญ้าที่อยู่ใต้ต้นนะครับ ใต้ต้น นี่ครับ ฝักใหญ่ขึ้นนะครับ แต่จะมีบางฝักก็สั้นนะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ นี่ บางฝักก็สั้นก็มีนะครับ ปล่อยให้เขา เจริญเติบโตเองนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้ปุ๋ย นะครับ เอาไว้ใช้รับประทานในครัวเรือนนะครับ ปลูกไว้ทั้งหมด2ต้นครับ ต้นก็ ไม่ถึงกับสูงมากนะครับ ตอนนี้สูงประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ซื้อต้นมาปลูกนะครับ นี่ ซื้อต้นมาปลูกจากที่ร้านที่เขาขายนะครับ เยอะทีเดียว ปีนี้พอรับประทานทั้งปีแน่นอนครับ ปีที่แล้ว ได้ 2-3 ฝักนะครับ ที่เหลือ จากที่ เขาเสียไปนะครับ ปีที่แล้ว เพราะว่าเราลืมสังเกตนะครับ เราลืมเก็บนะครับ ปีที่แล้ว ก็เลย เหลืออยู่แค่ 2-3 ฝักนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นลาไปนะครับ เพราะว่าโดนฝนนะครับ นี่ก็มี จะสังเกตเห็นว่ามีเพี้ยด้วยนะครับ นี่ มดจะคาบเพี้ยขึ้นมานะครับ นี่คือเพี้ยแป้งนะครับ นี่เราสังเกตเห็นเมื่อกี้นี้เองนะครับ เพิ่งจะสังเกตเห็นครับ นี่คือเพี้ยแป้งนะครับ ต่อไปเขาก็จะ ขยาย มากขึ้นนะครับเนี่ยเพี้ยแป้งเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะต้องกำจัดละครับ มีมดนะครับคาบเพี้ยแป้งมานะครับ มดดำนะครับ เป็นมดดำครับนี่ครับ เห็นชัดเจนเลยครับว่าเป็นมดดำนะครับ เพี้ยแป้ง นี่ครับ มดดำ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีกำจัดครับ อาจจะต้องกำจัดมดก่อนนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้กันนี่แหละครับไม่ห่างกันมากนะครับปลูกเป็นโซนไว้นะครับ ใกล้ๆกันก็มีน้อยหน่าครับนี่ ครับน้อยหน่ายังไม่ถึงปีนะครับสองต้นนี้น้อยหน่า ส่วนมะขามนี้2 ปีอายุ2 ปีเท่ากันนะครับต้นนี้ก็2 ปีครับ นี่ครับ ก็ ไม่ได้เร่งฝักเร่งอะไรนะครับ เร่งฝักเร่งผลเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ครับ ก็พอได้เก็บไว้รับประทานในครัวเรือนครับ ครับต้นนี้ไม่ค่อยฝักไม่ค่อยเยอะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ ดูแลอะไรเขาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ แค่ ดูตรงกิ่งก้านสาขาเขานะครับ ปล่อยโดยธรรมชาตินะครับ แต่อีกสักพักนะครับเดี๋ยว ช่วงหน้าร้อนนะครับเดี๋ยวจะแต่งกิ่งเขาออกนะครับเพราะว่าตอนนี้กิ่งเขาทอดยาวเลื้อยไปกับดินครับ นะครับค่อนข้างสวยครับต้นนี้ สวยทุกต้นครับเพราะว่า เขามีความเขียวขจี นะครับ มีฝักเป็นระยะระยะนะครับ ด้านล่างนี้ก็มีฝักครับ นี่ พอได้รับประทานครับปีนี้พอ เพียงพอสำหรับรับประทานครับในครัวเรือนครับ ส่วนถ้าจะทำเป็น แบบว่าเป็นสินค้า ขายนั้นก็คง ยังนะครับยังไม่เพียงพอ นะครับเดี๋ยวเราจะต้องพัฒนากัน ในอนาคตต่อไปครับ ก็ ดีนะครับสามารถที่จะปลูกไว้กินได้นะครับท่านใดที่สนใจที่จะปลูกนะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับ ดูแลง่ายๆครับดูแลง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ได้รับชมอีกในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ